โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมเทรดเดอร์ Austin นะครับ ก็ ทักทายเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ ห้า กันยายนนะครับ สองห้าหกสี่ เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ ประมาณนะครับ เก้าโมงยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ อ่า วันนี้เปิด หัวคลิปด้วย MATIC นะครับผม MATIC จะ To the Moon นะครับ ก็เหรียญนี้หลังจากที่โดนเก็บสะสมอยู่พักหนึ่งนะครับ สะสมพลังที่จะขึ้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เวลาที่แบบจะระเบิดแบบรุนแรง ลงหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่านะครับ ระเบิดขึ้นนะครับ คิดว่านะครับ ก็ ตอนนี้ราคาของ MATIC อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สิ่งแรกที่ ดูทรงแล้วคือเขาเบรกไปแล้วแหละนะครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดที่เป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญนะครับ หลังจากนั้นก็คือเขาจะต้องขึ้นไปทดสอบ High นะครับ all time high นะครับ ก็คือเนี่ยครับแท่งนี้ ที่คือมีคน น่าจะติดอยู่ตรงนี้เยอะด้วยนะครับ จะต้องต่อสู้ตรงนี้ก่อน แต่ผมว่าก็เป็นไปได้หมดนะ ราคา สองจุดเจ็ด นะครับผม all time high นะครับ นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้นะครับ จะต้องมาทดสอบ high เดิมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ pull back นะครับ ยิ่งยิ่งเกิด pattern สะสมยิ่งดีนะครับ ชาร์จพลังก่อนที่จะขึ้นนะครับ ผมจะชอบอย่างนั้นนะครับ อ่า ชาร์ตมันอาจจะรกๆหน่อยนะครับ อ่า ตอนที่มันเริ่มจบ เอ บี ซี pattern break C เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่สวยมาก อ่า Fibo นี่กางไว้นานแล้ว มัน มันไม่มี ไม่ได้ตั้ง เจ็ดสิบแปดจุดหก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์กันแล้ว ให้ดูวิธีคิดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ล็อก นะครับ ราคามันจะลงมาบริเวณโซนนี้พอดีเลย ที่ที่ผมตั้งเป้ารอดักรับนะครับ ดักแรก หกสิบจุดแปด ผิดไม่เป็นไร ครั้งหนึ่งเราก็ออกไป หรือถ้าเราเก็บเก็บอ่าแบบ แบบระยะยาวเราก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส ค่อยๆเก็บแบ่งมาใช่ไหมครับ แต่พอถึงเวลาที่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องเก็บ ให้เยอะเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย ปล่อยรันไปเรื่อยเลยนะครับ ทำงานแบบ แบบแบบบางทีมันจะน่าเบื่อ ถ้าเราเราไม่มีพอร์ตเทรดสั้นด้วย เราต้องมีพอร์ตเทรดสั้นก็จะสนุกตื่นเต้นเร้าใจนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ หลายๆคนบอกนะครับ อ่าเดี๋ยวดู target target ถ้า break all time high ได้นะครับผม พอนี้ถ้าเป็นหนึ่ง สองใช่ไหมครับ ขึ้นสามใช่ไหมครับ อ่า target ของเป้าก็จะอยู่ที่ ประมาณ สี่จุดเก้า ดอลลาร์เบื้องต้นนะครับ ห้า ดอลลาร์นะครับ มีโอกาสถึงนะครับ เป็นไปได้ถ้าถ้าถ้าทะลุทำ all time high ใหม่ได้นะครับ ทำ new high ใหม่ได้นะครับ ถ้าทะลุ high เดิมนะครับ ลุ้นกันยาวๆได้นะครับตัวนี้ เพราะว่า break pattern A B C ใหญ่เนี่ยสวยมากเลยนะครับ สวยแบบสวยไม่รู้จะสวยไง A B C เนี่ย MATIC เนี่ยมันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งแล้วคนก็เงียบไปนะครับ ซึ่งผมผมจะชอบตอนที่มันมันเงียบครับผม อ่า ช่วงกระแสที่มัน FOMO ผมจะผมจะผมตกรถผมก็ตก ผมก็จะไม่สนใจเลยนะครับ อ่าผมจะมองหาเหรียญที่ผม อ่าเป็นผู้ชนะ เป็นเหรียญที่ผมไม่แพ้นะครับผม นี่คือหลักคิดของการลงทุนสไตล์ผมครับ Trader Austin ครับ จะสังเกตเห็นว่าหลาย ๆ เหรียญผมเนี่ยบางทีอาจจะไม่เหมือนคนอื่นด้วย ในกรณีที่ผมต้องการที่จะ ไม่นับ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ พวกเหรียญแบบเนี้ยนะครับ เหมือนผมซื้อ Solana สมัยก่อน ศูนย์จุดกว่า เอ้ยไม่ใช่ประมาณ หนึ่ง ดอลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเหรียญที่แบบ มันลงมาอย่างเยอะเลยอะนะครับ และลงแบบหนักเลย จนถึงเวลาที่ได้เวลาซื้อผมถึงจะซื้อ ตอนที่มันยก low ยก high นะครับผมตอนนั้นนะครับ ก็เหมือนเหรียญพวก ที่เอามาทำกำไรอย่างอลิสอย่างเงี้ยอลิสนี่ยังไม่ได้ปิดเลยนะ คิดดูว่าเปิดทั้ง future นะครับ future ไม่ได้ปิดนะ หลายๆ คนจะเข้าใจผิดนะครับ โอเคนะครับก็ มาทักทายกันแล้วก็ แบ่งปันไอเดีย แต่อย่าเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ต้องไปศึกษาและตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เราจะไม่เล่นที่หูนะครับ เราจะไม่ลงทุนโดยที่หูของเราอย่างเดียว เราจะต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่พูดเรื่องบิตคอยน์นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ